การวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชกันก่อนค่ะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้นำส่วนราชการนะคะประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ เรียกว่าที่บริเวณลานด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสงขลานายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชประจำปี 2565 เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยมีข้าราชการและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆแล้วก็ประสบนิกรชาวจังหวัดสงขลาเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงนะคะโอกาสนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้เป็นประธานในการจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและอ่านคำถวายอาศิรวาทราชสดุดีเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะที่ทรงทำนุบำรุงปกครองบ้านเมืองด้วยพระเมตตาธรรมต่อไพร่ฟ้าอาณาประชาราษฎร์ทรงสร้างสรรค์มรดกทางศิลปะและวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติโดยมรดกที่สำคัญที่สุดก็คือทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยขึ้นมาในปีพุทธศักราช 1826 ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของอักษรไทยที่ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยค่ะ
สำหรับวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะก็เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงค้นพบศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและวันที่ 17 มกราคม 2376 ซึ่งก็ได้ปรากฏเป็นหลักฐานที่สำคัญค่ะว่าคนไทยนะมีศิลปวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามดังนั้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ธิราชผู้ทรงพระคุณอันยิ่งใหญ่ต่อประเทศคณะรัฐมนตรีก็เลยมีมติและวันที่ 5 ตุลาคม 2553 กำหนดให้วันที่ 17 มกราคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแล้วก็เป็นวันที่จะประกอบรัฐพิธีนั่นเองค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ทุกคนก็จะได้ร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะคะแล้วก็จะได้รู้ว่าอักษรไทยหรือว่าตัวหนังสือไทยที่เราใช้กันมาปัจจุบันเนี่ยก็คือ
ค่ะ อืม
มาจากพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเอง
ใช่ค่ะ